สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระท่านเดินมาแล้ววันนี้มี ปลาทอดนะครับเมนูรสเด็ดปลาทอดพร้อม กาแฟนะครับ
មកហើយយើងសុខសៃទូដេកហោ
เกิดอุ่นบานโมติดหลวง
เองต้องไม่เลยได้แดงนะ ทาโม
គាត់អុយចុះ
เอ
เองខ្លាំងហើយ
ไปดาว ไปจ้า
ผมจะចាក់ទៅចង់មក
เอ
បងដើរទៅឯងទៅ
โอ้
เก่งมาสนิท
រារាបុតហី
คุณ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พอโมด้วย โมฆะโมฆะ
អំតំណបាយដល់ចិត្ត
สำหรับบรรยากาศใส่บาตรเช้านี้พี่น้องโอ้วันนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานนะครับประมาณยี่สิบองศาแต่ว่าก็ยังคงเย็นนานนะเพราะว่าเมื่อคืนพี่น้องหมอกลงมาอย่างหนักมากครับเย็นเยือก ลูก วันนี้ ปกติพระมาสี่รูปนะฮะวันนี้ท่านเดินมารูปเดียว ก็คงจะหอบหิ้วข้าวของ เยอะนะครับเดี๋ยว มีคนมารับแล้วนะฮะมีมีคนมารับรอแล้ว <coughs> มีคนมารอรับแล้วนะไปแล้วนะฮะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มารับแล้ว รับไปแล้วเมื่อกี้ไหม ก็มีคนอำนวยความสะดวกให้กับพระแล้วไม่งั้นท่านก็หอบพรุงพรังเพราะวันนี้ท่านมารูปเดียวนะครับ เพราะว่าทางวัดเขามีกิจกรรมมีงานนะมีงานที่ จะทำบุญพระราชทานเพลิงศพวันปีใหม่ด้วยนะครับก็เลย บางท่านบางองค์ก็ ทำทำงานดึกทำงานหนักก็ คงจะเหนื่อยเพลียนะครับเป็นธรรมดาของมนุษย์เรานะครับ พระก็คนนั่นเองนะพี่น้องสำหรับบรรยากาศคลิปใส่บาตรเช้านี้ พี่น้องได้ดูได้ชม <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งเวิร์กว้าง <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ